การค้นพบ x ray ช่วยทำให้มองทะลุเข้าไปในเนื้อเยื่อ ของมนุษย์ได้โดยไม่ต้องผ่าตัด เช่น การตรวจหากระดูกหักต่างๆ ปัจจุบันเทคโนโลยีการกราดวินิจฉัยสมัยใหม่ เช่น การตรวจด้วยเครื่องคลื่นเป็นคลื่นเสียง ความถี่สูงหรือที่เขาเรียกว่าอัลตราซาวด์หรือการใช้คอมพิวเตอร์สร้างภาพ โดยอาศัยโซแนนซ์แม่เหล็กหรือ MRI สร้างภาพคอมพิวเตอร์ใช้ ที่เขาเรียกว่า MRI ก็ทำให้แพทย์เข้าใจร่างกายมนุษย์ได้มากขึ้น นอกจากนี้เทคโนโลยียังเปลี่ยนโฉมหน้าของการแพทย์สาขาอื่นๆ มากมายเลย เช่น หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดทำให้แพทย์สามารถดำเนินการ ผ่าตัด ที่มันยุ่งยากซับซ้อนทำให้มัน ง่ายหน่อย ได้รับอันตรายน้อยที่สุด เป็นการใช้เทคโนโลยีและอุปกรณ์อัตโนมัติ ชั้นสูงเป็นขั้นสูงในห้องปฏิบัติการรวมทั้งคอมพิวเตอร์ก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถทำแผนที่ยีน 20 ถึง 25,000 ยีนของมนุษย์ ซึ่งประกอบเป็นคำสั่งต้นแบบสำหรับสร้างพวกเราแต่ละคน และทุกๆคน นี่ก็คือ เรื่องของ x ray